สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.2 ทุกคน วันนี้พบกับครูวรางคณา วนชุติกุลอีกครั้งหนึ่งนะคะ วิชาภาษาไทย วันนี้เราเรียนรู้เรื่องการอ่านจับใจความ
ก่อนจะเข้าเรียนเนื้อหาการเรียนรู้กันนะคะ นักเรียนเรามาเขียนสะกดคำกันก่อนนะคะ นักเรียนเตรียมวันที่ให้พร้อมนะคะ วันนี้วันศุกร์ ตรงกับวันที่ 17 เดือนธันวาคม พ.ศ. 2564 ตรงกลางหน้ากระดาษน้องเขียนคำว่าสะกดคำ แล้วก็ข้อ 1 2 3 4 5 นักเรียนเขียนรอคุณครูนะคะ เดี๋ยว นักเรียนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะมาสะกดพร้อมกัน เช่นเคยนะคะนักเรียนคุณครูจะสะกดให้นักเรียนหนึ่งครั้ง ให้นักเรียนเขียนตามที่คุณครูสะกด พร้อมนะคะ ข้อ 1 คำแรกน้องเขียนคำว่ามะปราง มอะมะ ปรอางอปราง มะปราง เขียนค่ะเด็กๆ มะปราง มอะมะ หัวกลมตัวตรงเต็มบรรทัดนะคะลูก คำต่อไป คำต่อไปสร้างเสริม สรอางอสางโทสร้าง สรอเออมอเสริม สร้างเสริม คำว่าสร้างมีพยัญชนะต้นสองตัวนะคะ สอเสือกับรอเรือ ออกเสียงสระอางองูเป็นตัวสะกด วรรณยุกต์โทวางบนพยัญชนะต้นตัวที่สองนะคะ คือรอเรือ ต่อไปเสริมติดกันนะลูก คำว่าเสริมออกเสียงสระเออ รูปสระเอออยู่ยังไงคะ เออเออสระเออ เอาเขียนค่ะ สรอ สรอเออมอเสริม มอม้าเป็นตัวสะกด สระเออ เมื่อมีตัวสะกด ออ่างจะเปลี่ยนรูปเป็น สระอิ อ่านว่าสร้างเสริม ต่อไปข้อ 2 เริ่มต้น รอเออมอเริ่มเอกเริ่ม ตอโอนอตนโทต้น เริ่มต้น รอเออมอมอม้าเป็นตัวสะกด ออ่างเปลี่ยนเป็นสระอิ เติมวรรณยุกต์เอกลงไปอ่านว่าเริ่ม ต่อไปคำว่าต้นออกเสียงสระ โอ รูปสระโออยู่ยังไงคะ โออะโอสระโอสระโอเมื่อมีตัวสะกด สระโอจะลดรูปหายไป เติมวรรณยุกต์โทลงไปอ่านว่าต้นรวมคำเป็นเริ่มต้น ต่อไปเขียนคำว่าค้นคว้า คอโอนอคนโทค้น คอวออาควาโทคว้าค้นคว้า คำว่าค้น พยัญชนะตัวแรกคอควายมานอหนูเป็นตัวสะกด ใส่วรรณยุกต์โทไปอ่านว่าค้น สระโอลดรูปนะคะ ต่อไปคว้าคอวอ อาควาโทคว้า ต่อไปข้อ3ล้าหลัง ลออาลาโทลาหอลออะงอหลังล้าหลังลอลิงมาสระอาตามวรรณยุกต์โทใส่ ลออาลาโทลา ต่อไปหลัง ออกเสียงสระอะนะลูกหอลออะงอหลังงองูเป็นตัวสะกดสระอะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศ ล้าหลัง คำต่อไป คลังแสง คอลออะงอคลังสอแองอแสงคลังแสง คอนำลอ ออกเสียงสระอะงองูเป็นตัวสะกดสระอะเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศ แสงสระเอมาสอเสือเป็นพยัญชนะต้นงองูเป็นตัวสะกด คลังแสง ต่อไปข้อ4แตงกวา ตอแองอแตงกอวออากวาแตงกวา สระเอมาตอเต่าตามลูกเขียนเลยค่ะงองูเป็นตัวสะกด กวากอวอ อากวา แตงกวา ต่อไป อาจารย์ ออาอาจอารอ ยอการันจานอาจารย์ จออารอ ยอยักษ์การันนะคะลูก อาจารย์ ต่อไปข้อ 5 ถ่านหิน ถออานอฐานเอกถ่านหออินอหินถ่านหินถอถออะไรลูก ถอถุง ถออานอฐาน เอกถ่าน หิน หออินอนอหนูเป็นตัวสะกดถ่านหิน สุดท้าย สินทรัพย์ สออินอสินทอรออะพอยอการันทรัพย์สินทรัพย์ เขียนค่ะคำสุดท้ายแล้วนะคะ คำว่าทรัพย์ออกเสียงสระอะนะลูก สระอะเมื่อมีตัวสะกด สระอะรูปเป็นไม้หันอากาศค่ะ สินทรัพย์ เอาละสะกดคำของเราก็ได้ครบทั้ง10คำ เสร็จแล้วเรามาอ่านพร้อมๆกันลูก พร้อมนะคะ คำแรก มะปราง สร้างเสริม เริ่มต้น ค้นคว้า ล้าหลัง คลังแสง แตงกวา อาจารย์ถ่านหิน สินทรัพย์ ต่อไปเรามาเข้าเนื้อหากัน คุณครูจะให้ความหมายของการอ่านจับใจความนะคะ การอ่านจับใจความก็คือ การอ่านเพื่อจับใจความหรือข้อคิดความคิดสำคัญหลักของเรื่องนั้นๆของเรื่องที่เราอ่าน ทีนี้หลักสำคัญการอ่านจับใจความคุณครูสรุปให้นักเรียนได้ดังนี้นะคะลูก นักเรียนตั้งข้อสังเกตข้อ 1 เราตั้งจุดหมายในการอ่าน ข้อ 2 เก็บใจความสำคัญของเรื่องที่อ่าน 3 เรื่องที่อ่านเราจะต้องรู้ว่ามีใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร แล้วก็สุดท้ายสรุปใจความสั้นๆของเรื่องที่อ่านได้ นะคะ เอาล่ะนักเรียนคุณครูมี เรื่องสั้น นะคะคุณครูมีเรื่องสั้นให้นักเรียนอ่านเรามาอ่านเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาสรุปใจความสำคัญกันมาตอบคำถาม ท้ายบทข้อความที่เราอ่าน จะได้เป็นการทดสอบว่าจากเรื่องที่เราอ่านเนี่ยเราเข้าใจแค่ไหนสามารถตอบคำถามที่อ่านได้ไหม ถ้าเราตอบได้แสดงว่าเอาล่ะนักเรียนน้องมาดูข้อความลูก ข้อความที่เราจะอ่านกันก็คือเรื่องนกกระยางเรามาอ่านพร้อมๆกันนะคะ นกกระยางปรับทุกข์กับปูว่าลูกของนางถูกงูร้ายกินมาหลายตัว ปูจึงออกอุบายให้นกกระยาง เอาเนื้อปลาไปวางเรียงตั้งแต่โพรงพังพรจนถึงโพรงงู งูจึงถูกพังพรฆ่าตาย อ่านอีกครั้งนะคะลูก นักเรียนจะได้เข้าใจ นกกระยางปรับทุกข์กับปูว่าลูกของนางถูกงูร้าย กินมาหลายตัว ปูจึงออกอุบายให้นกกระยาง เอาเนื้อปลาไปวางเรียงตั้งแต่โพรงพังพร จนถึงโพรงงู งูจึงถูกพังพรฆ่าตาย จากเรื่องที่อ่านนะคะนักเรียนเป็นเรื่องเกี่ยวกับนกกระยาง นกกระยางเป็นไงคะลูก นกกระยางปรับทุกข์กับปูว่าลูกของนกกระยางเนี่ย ถูกงูกินมาหลายตัวแล้วนะ ปูพอได้ฟังนกกระยางมาปรับทุกข์ปูจึงออกอุบายให้นกกระยางเนี่ยเอาเนื้อปลาไปวางที่โพรงที่โพรงพังพร วางไปจนถึงโพรงงูเลยสุดท้ายเป็นไงคะลูก งูถูกพังพรฆ่าตาย อันนี้คือเรื่องที่น้องอ่านคร่าวๆนะคะเสร็จแล้ว น้องมาตอบคำถาม จากเรื่องที่อ่าน นี้นะคะ นักเรียนอ่านจับใจความสำคัญของเรื่องได้เสร็จแล้วนักเรียนก็เอาคำตอบมาใส่เลยค่ะลูก เอาน้องดูนะข้อหนึ่งสัตว์ตัวใดที่สูญเสียลูก นักเรียนได้คำตอบและนักเรียนใส่ตรงนี้นะคะ ข้อ2นกกระยางนำสิ่งใดไปหลอกล่องู ได้คำตอบแล้วใส่ ข้อ3ข้อ4ก็เช่นเดียวกัน นักเรียนอย่าเพิ่ง ไปดูเฉลยของคุณครูก่อนนะคะนักเรียน ลองจับใจความหาคำตอบด้วยตนเองก่อนนะคะ เดี๋ยวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเฉลยกัน เอาล่ะนักเรียนเสร็จแล้วลงมาตอบคำถามกันจากเรื่องที่เราอ่านเมื่อกี้นักเรียนดูนะคะ ที่เราอ่านไปเมื่อกี้เราตอบคำถามกันน้องตอบ ได้ไหม เกี่ยวกับเรื่องนกกระยางเอาข้อหนึ่งนักเรียนดูลูก สัตว์ตัวใดที่สูญเสียลูก สัตว์ตัวใดที่สูญเสียลูกจากเรื่องที่น้องอ่าน คือสัตว์ตัวใดคะ สัตว์อะไรลูก ตอบ นกกระยาง นักเรียนตอบนกกระยางไหมคะ นกกระยาง เอาข้อ2ข้อ2นกกระยางนำสิ่งใดไปหลอกล่องูจากเรื่องนกกระยางนำสิ่งใดไปหลอกล่องูของนักเรียนตอบ นำสิ่งใดคะ จากเรื่องคือ เนื้อปลาลูก น้องตอบเนื้อปลาไหมคะ เนื้อปลา ต่อมาข้อ3จากเรื่องงูถูกสัตว์ชนิดใดฆ่าตาย สัตว์ชนิดใดคะ น้องตอบอะไรลูก พังพร เก่งมากเลยค่ะ พังพร สุดท้าย ข้อ4เรื่องนี้มีสัตว์ชนิดใดบ้างจากเรื่องที่อ่านนกกระยางลูก เอาน้องดูนะ ว่าน้องมีสัตว์ชนิดใดบ้างที่น้องหาเจอ มีอะไรบ้างคะ คำตอบ 1. นกกระยาง 2. สัตว์ชนิดใดคะ ปู ต่อมามีอะไรอีกลูก งู มีอะไรอีกคะ เนื้อปลานี้ไม่เอานะลูกเนื้อปลานี้ไม่ใช่ มีอะไรคะสุดท้าย พังพร เอาน้องเขียนลงไปลูกเขียนลงไปเลยค่ะเขียนสวยๆนะคะ เอานกกระยาง ชนิดแรกเลย นกกระยาง ปู งู และพังพรใส่และหน่อยนะคะเด็กๆและพังพร สรุปว่ามีกี่ชนิดคะ4 ชนิด เอาล่ะ คำตอบของเราก็ถูกต้องตรงตามเนื้อหานะคะสรุปว่าน้องตอบถูกใช่ไหมคะข้อ1เฉลยนกกระยางข้อ2เนื้อปลาข้อ3พังพรข้อ4นกกระยางปูงูและพังพรรวมทั้งหมดมี4ชนิด คนเก่งเก่งมากเลยค่ะตอบถูกทั้งหมดนะคะ เอาล่ะนักเรียนการอ่านจับใจความครั้งนี้นะคะ คุณครูขอขอบคุณเนื้อหา หรือบทสั้นข้อความที่เอามาให้นักเรียนได้อ่านกันวันนี้คุณครูนำมาจากสื่อของครูพลอยไพนะคะเราได้มาเรียนรู้กัน เอาล่ะนักเรียนคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ